สวัสดีครับดวงรายวันกับหมอต้นประจำวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมมาแล้วครับผมก็เดี๋ยวจะมาเริ่มกันที่วันจันทร์กันเลยนะครับ ก็วันจันทร์จะเป็นไพ่นี่นะครับผม Hierophant นะครับเราเนี่ยมักจะชวนแฟนเนี่ยไปทำบุญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นวันที่เราอาจจะชวนกันไปทำสิ่งดีๆนะครับผมโอ้โหชีวิตคู่ก็จะแบบแนวแสวงธรรมไปนิดนึงนะครับแล้วก็มีดวงที่จะได้ไปช่วยคนอื่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นวันที่เรากับแฟนดูเป็นสายบุญมากๆนะแล้วก็ถ้าเกิดเราคนคุยก็น่าจะคุยกันในเรื่องแบบธรรมะธรรมโมปรัชญาคำคมวิถีชีวิตทั่วไปนะครับใครมาขอความช่วยเหลืออะไรแล้วก็สามารถที่จะแบบพร้อมคนพร้อมช่วยคนอื่นได้เรื่อยๆเลยนะครับส่วนในเรื่องงานกับเรียนก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากนะครับก็เป็นวันที่เรื่อยๆแต่ว่าเราใจบุญมากๆนะครับ ต่อมาวันอังคารจะเป็นไพ่ Empress นะครับผมตัวความรักในวันนี้เนี่ยมันดีแบบต่อเนื่องจริงๆนะครับคิดดูนะครับในวันนี้เนี่ยเราคุยกับคนอื่นเนี่ยก็ดูที่จะพัฒนาได้ง่ายนะครับไม่ต้องไม่ต้องแบบทำอะไรให้มันดูเหนื่อยเลยมากนะครับส่วนคนที่มีแฟนเนี่ยก็ดีนะครับแฟนดูเอาใจเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับแบบว่าไม่ได้มีเรื่องทำให้เราหงุดหงิดใจเลยนะก็แบบว่าโอเควันนี้เป็นวันที่ดีนะครับดวงกันเรื่องงานกับเรียนก็ออกมาดูดีด้วยนะครับงานก็ไปได้ดีนะครับต่อมาวันพุธกลางวันจะเป็นไพ่นี่นะผม King of Road วันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่เราเนี่ยจิตใจค่อนข้างเด็ดเดี่ยวนะครับการตัดสินใจทำอะไรต่างๆวันนี้เนี่ยสามารถทำได้แบบชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็แก้ไขได้แบบเด็ดขาดมากๆนะเราจะดูเป็นคนที่แบบแข็งๆไปนิดนึงนะครับแบบพูดอะไรตรงไปตรงมามากเกินไปก็มีดวงที่จะทำให้คนอื่นไม่พอใจได้ง่ายนะครับผมก็ระวังอย่าไปมีเรื่องอะไรกับใครนะครับวันนี้เรายิ่งดูห้าวๆด้วยนะต่อมาพุธกลางคืนจะเป็นไพ่นี่ผม Ace of Gem นะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะหารายได้เพิ่มได้อย่างหลายทางมากๆนะไม่ว่าจะเป็น มีดวงที่จะของที่เราอยากได้มากขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะหาเงินมาซื้อได้ด้วยนะครับเรามีความโลภที่ค่อนข้างสูงมากนะแล้วเราก็จะมีความฟิตในการหารายได้ไปเรื่อยๆนะถือว่าดีนะครับ แล้วก็ได้รายได้เข้ามาหลายทางด้วยนะส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าแข็งแรงดีนะเป็นวันที่ดวงเรื่องเงินเนี่ยมันดูดีมากๆต่อมาวันพฤหัสจะเป็นไพ่ Ace of Gem นะผมใครที่จะเริ่มค้าขายอะไรเพิ่มในช่วงนี้เนี่ยหรือว่าจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอะไรเนี่ยก็สามารถทำได้ดีมากๆเลยนะไพ่นี้เนี่ยโดยรวมเนี่ยมันจะดีมากๆในหลายๆเรื่องนะครับก็จะ เรื่องเงินเนี่ยเด่นๆเลยนะส่วนรองลงมาก็จะเป็นในเรื่องของความรักนะครับก็มีดวงที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็การตามหนี้วันนี้สามารถทำได้ดีด้วยนะต่อมาวันศุกร์จะเป็นไพ่นี่ของ Six of Shell ไพ่ดีนะครับผมก็เรื่องงานกับเรียนไม่ต้องคิดมากนะครับมันดีอยู่แล้วนะแต่ว่าจะได้รับความช่วยเหลือต่างๆจากผู้ใหญ่เข้ามาด้วยถือว่าเยี่ยมนะครับผมงานดีเรียนดีถือว่าโอ้ชีวิตมันเยี่ยมนะครับส่วนในเรื่องการลงทุนค้าขายเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับสามารถผ่านได้ดีเรื่อยๆนะกับมีดวงเรื่องการมีคนเก่าๆกลับมานะครับกลับมาแบบดีนะไม่ได้เอาปัญหาอะไรมาให้นะครับ ต่อมาวันเสาร์เนี่ยจะเป็นไพ่นี่นะครับผม Prince of Rose นะครับเราเนี่ยจะใจร้อนมากๆนะใครมาพูดอะไรช่วงนี้เนี่ยก็จะดูไม่เข้าหูไปนิดนึงนะเราพร้อมที่จะมีเรื่องจริงๆนะครับส่วนในเรื่องการเงินเนี่ยก็บอกเลยว่าเราอาจจะควบคุมการใช้เงินของเราได้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะก็คุมได้ไม่ดีน่าจะใช้เงินออกไปเยอะพอสมควรนะอยากได้อะไรที่เราอยากได้ก็จะซื้อเลยนะครับ เยี่ยม การใช้จ่ายเราควรจะเพลาๆนิดนึงนะครับ ไม่งั้นจะไม่เหลือเก็บเลยนะ ต่อมาวันอาทิตย์จะเป็นไพ่นี้นะผม Ace of Roses นะครับผมเราจะค่อนข้างที่จะมีเรื่องเครียดกังวลเยอะนะครับ เรื่องงานกับเรียนก็ยังไม่ได้ดูดีอะไรมากเท่าไหร่นะ แล้วก็จะมีแรงกดดันหรือว่าการคาดหวังต่างๆ จากคนรอบข้างเข้ามาสูงด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องสู้ๆนิดนึงนะครับ กับสำหรับคนที่มีแฟนเนี่ยวันนี้จะค่อนข้างแบบดูหวาดระแวงแฟนเป็นพิเศษนะครับผมคนโสดก็จะเงียบๆไปนิดนึงนะดวงความรักในวันนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับดวงรายวันกับหมอต้นประจำวันที่ ยี่สิบ พฤษภานะครับผมถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตัวช่อง YouTube เราด้วยนะครับผมกดกดติดตามเอาไว้นะ วันนี้ผมหมอต้นขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม